เป็นไปได้ทำได้ เดี๋ยวจะเกิดขึ้น นี่คือ 3คำที่เราควรจะใช้ให้เป็นประจำ เพื่อที่ว่าทุกคนในองค์กรจะรู้สึกเหมือนกับว่า เราเป็นคนที่สามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ได้
อยากขอ 3 อย่างสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานที่แรกหน่อยครับ
อันดับแรกก็คือยิ้มให้กับทุกคนครับ ไม่มีใครอยากจะมีเพื่อนร่วมงานที่หน้าตาบึ้ง หรือว่าดูไม่ happy ถ้าคุณรู้สึกเศร้าทุกข์ใจอยู่บ้านอย่าออกมาทำงานครับ เข้าออฟฟิศเมื่อไหร่ยิ้มแย้มทักทายพูดคุยและเป็นมิตรกับทุกคนและไม่มีศัตรูไม่เกลียดใครด้วย นั่นก็คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือ can do ครับทำได้ครับ ก่อนที่จะบอกกับเพื่อนร่วมงานหรือว่านายหรือว่าใครก็ตามในองค์กรว่าโอ้ฉันทำไม่ได้ เลิกคำนี้ไปเลยครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้ แต่อาจจะต้องใช้เวลาเป็นไปได้ทำได้ เดี๋ยวจะเกิดขึ้นนะครับ นี่คือ 3คำที่เราควรจะใช้ให้เป็นประจำ เพื่อที่ว่าทุกคนในองค์กรจะรู้สึกเหมือนกับว่า เราเป็นคนที่สามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ได้นะครับ และอย่างที่ 3 ก็คืออดทนครับ เพราะว่ากว่าเราจะได้เห็นผลลัพธ์ในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่างแน่นอน มันจะไม่เกิดขึ้นภายในข้ามคืน มันจะไม่มีแบบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นภายในวัน 2 วัน ทุกอย่างต้องใช้เวลาดังนั้นก็ต้องมีความอดทน แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นขอเพิ่มข้อ 4 ด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
enjoy กับทุกๆวันครับ เพราะถ้าคุณเดินเข้าไปทำงานแล้วคุณ enjoy กับมันเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของคุณในวันนั้นในองค์กรนั้นมัน happy แล้วคุณก็จะอยู่กับความสุขในทุกวัน แล้วคุณจะรู้สึกว่าฉันอยากมาทำงาน ฉันอยากมาทำงาน ก็หวังว่า 4 ข้อที่แนะนำไปจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ติดตามดูอยู่นะครับ